เข้ามากันรัวๆเข้ามากันกับสดๆร้อนๆนะครับ กับเจ้าแคมป์ตัวนี้ ตัว Pro Lite เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครที่มองหารถเสือภูเขาเฟรมคาร์บอน ดีไซน์ที่เป็นแบบว่าสไตล์รถแข่งดีไซน์งานแข่งแบบนี้นะครับผมกับเจ้าตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาเท้าความเรื่องของประวัติกับตัวแคมป์นิดนึง เพราะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าทั้งโลกโซเชียลเนี่ยเรียกว่ากระแสลูกค้าเนี่ยไม่ขาดสายเลยนะครับผม ประวัติของเอ่อของแคมป์นะครับผม จะเป็นโรงงานนะครับที่มีขนาดเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ แปดพัน ตารางเมตรเลยนะครับ เป็นโรงงานที่ทำทั้งเสือหมอบ เสือภูเขา แล้วก็ตัวจักรยานเด็ก แถมยังผลิตตัวที่เป็นเฟรมไทเทเนียมของคีสปอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโรงงานระดับมาตรฐาน ส่งขายถึง ยี่สิบ ประเทศนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยู เอส เอ บราซิล รัสเซีย แล้วก็กลุ่มเอเชียแปซิฟิกนะครับ ถือเป็นโรงงานระดับมาตรฐานระดับ worldwide ครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ เจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็งานดีไซน์ของเขานี่สวยจริงๆ แถมประสิทธิภาพคุณภาพเนี่ยถือว่า งานแข่งขันหรือระดับโปรเนี่ยถือว่าใช้งานได้ไม่ผิดหวังเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัว Pro Lite เก้าจุดหนึ่ง ตัวนี้กันนะฮะ อย่างแรกตัวของตัวชุดเกียร์ ชุดเกียร์นี้ก็จะเป็นชุดเกียร์ตัว Shimano Deore นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นตัว shifter นะครับผม ต่อมาตัวเบรกก็จะเป็นระบบดิสเบรกของ Shimano ตัว เอ็ม ที สองร้อย นะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาเป็น ชุดเซตของตัว Shimano เลย ต่อมาด้วยตัวสับจาน ก็อีกเช่นเคยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Deore เอ็ม ห้าพันหนึ่ง พร้อมกับตัวจานหน้าครับ ตัวนี้ก็เป็น Deore เหมือนกันเลยนะฮะ ให้มาแบบคุ้มๆเลยครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสองใบนะครับ ขนาดฟันจะอยู่ที่ สามสิบหกทับยี่สิบแปด ฟันนะครับ แล้วต่อมาตัวเฟืองหลัง ตัวนี้เฟืองหลังจะเป็นขนาด สิบเอ็ด speed นะครับผม ขนาดฟันอยู่ที่ สิบเอ็ด คูณ สี่สิบหก ฟันนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวตีนผีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Deore มาให้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น groupset ที่เรียกว่าราคาน่าสนใจแล้วก็ คุณภาพสเปคเนี่ยถือว่าเน้นๆมาเลยนะครับผม ตัวดุม ตัวดุมตัวนี้ก็ให้คุ้มมาแล้วนะครับ ตัวดุมจะเป็นของตัว NOVATEC Bearing นะครับ ติดตั้งมาให้เลย ตัวแกนก็จะเป็นขนาดแกนเก้านะครับ พร้อมกับตัวระบบเบรกแบบดิสเบรกนะฮะ ตัวนี้ ตัวโช้ค ตัวโช้คก็ยังให้เป็นโช้คลม โช้คลมตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ขนาดโช้คก็เป็นกระบอกไซส์ใหญ่พร้อมกับตัวตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยนะฮะ มีตัวไหนอีกจะเพิ่มเติมก็คืออย่างตัว ขอบล้อก็เป็นขนาด ยี่สิบเก้า นะครับ ตัวยางก็จะเป็นยางของตัว Innova นะครับผมตัวนี้ ผมขอพูดถึงเรื่องตัวสีนิดนึง ตัวสีที่เห็นนี้จะเป็นสีแบบโฮโลนะครับผม จะเป็นตัว สีที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการหักเหของตัวแสงได้เลย ตัวนี้สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ด้วยกันจะมีทั้งหมดสองสีครับก็จะมีสี holo ตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งคือจะเป็นสี แดงดำนะครับผมเดี๋ยวผมขอแจ้งราคานิดนึงราคาตัวนี้ก็ทำออกมาได้เร้าใจจริงๆนะฮะ ตัวสี holo ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมกับเฟรม คาร์บอนที่เป็นนาโนแบบนี้นะครับส่วนตัวที่จะเป็นสีแดงดำราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผมส่วนเรื่องไซส์ก็จะมีกันทั้งหมดสองไซส์นะครับก็จะมีไซส์สิบห้าและก็ไซส์สิบเจ็ดนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวแคมป์เป็นงานที่เนี้ยบมากๆนะฮะหากใครสนใจนะครับก็สามารถดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของแคมป์ได้ทั่วประเทศเลยครับ น้ำหนักอีกนิดนึงน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเองถือว่าเบามากๆนะครับกับรถที่ราคาคุ้มๆแบบนี้ complete สเปคอัดแน่นแบบนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยครับกับแคมป์กับโรงงานมาตรฐานกับบริษัท LEGO BIKE นะครับผม